เพื่ออนาคต เพื่อเป็นความหวัง เพื่อมีพลังงานมาทดแทน แก๊สและน้ำมัน ถึงวันขาดแคลน รออีกกี่แสน รออีกกี่ล้านปี
โลกร้อนนะเกิดจากอะไรสาเหตุ
ค่ะแล้วทุกทุกท่านรู้ไหมคะว่าโลกร้อนเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร ค่ะโลกร้อนนะคะก็เกิดจากการที่หรือที่ทุกท่านทุกทุกท่านเรียกกันว่าภาวะเรือนกระจกนั่นแหละค่ะ นั่นนะคะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้โลกของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ
เป็นตัวสร้างสำคัญก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะ พวกเรานะคะ โรงเรียนบางระจันนะคะ ก็เลยนำกิจกรรมดีๆ
ต่างๆ อย่างรุนแรง เกิดภัยแล้ง เกิดภาวะน้ำท่วม สิ่งมีชีวิตขาดแคลนอาหาร แล้วโลกของเราจะเป็นตัวเรา ตัวเราเนี่ยคะ ก็หันมาปรับปรุงพฤติกรรมไงล่ะคะ อ๋อ แค่เราปรับโลกก็เปลี่ยนไงคะ เช่นเอ่ออย่างเดินตลาดอยู่นี่ไงคะ เราใช้พันกับพลังงานก๊าซชีวชีวมวลและก๊าซชีวภาพให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่เผาขยะนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันปลูกต้นไม้ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วยลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเข้ามาได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจค่ะ คุณลุงคะ คุณลุงสนใจไหมคะ คุณลุงสนใจเชิญมาได้เลยนะคะ เรามีต้นไม้แจกค่ะ สนใจไหมคะ รู้ไหมคะ
ดูไงดูที่บอร์ดนะลูกเยอะเลย
อะค่ะ เดี๋ยวพี่ให้น้องไปดูที่บอร์ดดีคะ แล้วก็มาตอบพี่นะคะ อ่า มีโบชัวร์แจกด้วย พี่ๆช่วยทำงานด้วยนะคะ
ภาวะโลกร้อนและพลังงานสะอาดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เรามีต้นไม้แจกฟรีนะคะ ค่ะเชิญมารับได้เลยนะคะ
การกระบวนการ
เพื่ออนาคตเพื่อเป็นความหวัง ต้องการพลังของคนรุ่นใหม่ เข้ามาช่วยนำโลกงามสดใส บางจากรวมใจ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบางระจันวิทยานะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยเขียนความคิดเห็นเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนได้ไหมคะ วิธีลดภาวะโลกร้อน
พลังงานลม เนื่องจากพลังงานลมนะคะ มีอยู่โดยทั่วไป ไม่ต้องซื้อหาเป็นพลังงานสะอา ที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสภาพแวดล้อม
เชิญทางนี้ได้เลยนะคะพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีค่ะเชิญทางนี้ได้เลยนะคะเรามีการ์ตูนแจกพวกท่านนะคะเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับการลดภาวะโลกร้อนค่ะเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ดู
อยากถามค่ะว่า
เชิญด้านนี้เลยได้
ปัจจุบันนี้โลกของเราร้อนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือคุณป้าเนี่ยพอมีวิธีอะไรที่จะช่วย
นะคะอย่างเช่นเรายกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างใช่ไหมคะ
อ่าได้ค่ะ
ก็คือเรางานที่หมุนเวียนกับ
เป็นพลังงานหมุนเวียนที่ได้จากธรรมชาตินะคะเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษค่ะ
เป็นหมุนเวียน ใช่ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ช่วย ดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะในปัจจุบันนี้
แจก
มนุษย์
อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเหรอคะอยากให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นทุกปีเหรอคะเราก็ลดเรียนเวลากันนะคะ
น้ำมันเบนซินค่ะค่ะคือน้ำมันพวกนี้นะคะเมื่อช่วยโลกของเรานะคะก็คือโดยการเริ่มจากตัวเราค่ะสำหรับข้อแรกนะคะคือการลดใช้พลังงานในบ้านค่ะ
ใช่ค่ะข้อที่สองนะคะการเปลี่ยนหลอดไฟ ข้างหน้าหรือว่ายี่สิบปีข้างหน้าค่ะ โลกของเราจะเป็นยังไง
ค่ะในปัจจุบันนี้นะคะโลกของเราเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้นจากจากเดิมเลยนะคะสององศาค่ะนี่ก็ถือว่ามากแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันดีเซลนะคะ ค่ะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยหันไปใช้
เนี่ย เราก็เลยมีการ์ตูนมาแจกให้ทุกท่านค่ะ
ค่ะหรือท่านใดนะคะสนใจอยากเขียนอยากเขียนเกี่ยวกับเออเราจะทำยังไงนะคะที่โลกของช่วยเพื่อจะช่วยโลกของเรานะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะก็มาทางด้านบูธของเราได้เลยนะคะ
เชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ
แจกค่ะแจกค่ะ อ่าการ์ตูนค่ะ
เลยค่ะใช่ค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะเชิญได้รับได้ทางด้านโน้นเช่นเดียวกันค่ะ เชิญด้านโน้นได้เลยนะคะ ท่านรู้ไหมคะว่าพลังงานสะอาดเนี่ยคืออะไรพลังงานสะอาดเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปฝั่งโน้นได้เลยนะคะก็มีต้นไม้มาแจกสำหรับเด็กเล็กๆนะคะเราอยากให้ปลูกฝังตั้งแต่เด็กค่ะช่วยกันลดภาวะโลกร้อนนะคะเราก็มีการ์ตูนนะคะให้เด็กๆได้ชมกันค่ะ ค่ะก็อยากให้น้องๆนะคะเห็นว่าภาวะใช่ไหมคะ ค่ะแล้ววิธีการที่เราจะช่วยลดโลกง่ายๆนะคะก็แค่เราช่วยกันปลูกต้นไม้ทุกคนแค่นี้นะคะใช่ค่ะการปลูกต้นไม้ ก็คือช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ค่ะ ต้นไม้เนี่ยเชิญด้านโน้นได้เลยนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะโรงเรียนของเรานะคะก็มีต้นไม้มาแจกนะคะแจกฟรีนะคะท่านใดสนใจอยากรับต้นไม้ไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะเป็นร่มเงาไว้ที่ความร่มรื่นสำหรับที่บ้านก็เชิญได้เลยค่ะพวกเราแจกฟรีนะคะ ภาวะโลกร้อนและตอนนี้โลก เราก็สามารถคงเดินอยู่เราก็อยากให้ทุกคนในชาวจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยค่ะช่วยกันลดภาวะเด็กนะคะเราจะด้วยเราจะได้ช่วยลดภาวะโลกร้อนของเราค่ะ ช่วยทำบุญได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีต้นไม้มาแจกเยอะแยะเลยค่ะ แจกฟรีนะคะสำหรับเด็กตัวเล็กๆนะคะน้อยๆนะคะเชิญทำบุญได้เลยค่ะ เพียงแค่ตอบคำถามกับเรานะคะเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นใช่ไหมคะก็เกิดจากการที่โลกของเราเนี่ยมีก๊าซ เรือนกระจกที่มากเกินไปนะคะ ส่งผลทำให้แสงที่ส่องเข้ามาบนผิวโลกเนี่ยไม่สามารถจะย้อนกลับคืนคืนเข้าไปสู่ชั้นบรรยากาศได้นะคะทำให้โลกของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นค่ะแล้ว